เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันใน part ที่ 8 หน้าที่ของเราคือไปหาไอ้เครื่องเล่นเทปใช่ไหม ใช่ ห้องวิดีทัศน์ แต่สองห้องนี้เรายังขึ้นมาไม่ได้เลยนี่นะ แสดงว่าทางเชื่อมน่าจะอยู่ไอ้โซนห้องน้ำเลยแหละมั้ง ใช่ไหม ดูของกัน ทิ้งไปเถอะ แล้วก็เดี๋ยวไปหาซื้อ น้ำเพิ่มสัก ซื้อกาแฟกับเพิ่มเลือดอันหนึ่งแล้วก็ เลือดอยู่แค่นี้ อ๋อ มันมีรูปกล้องอยู่สักที่หนึ่งถ้าเหมือนจะจำไม่ผิดใช่ปะ ซื้อกาแฟ เพิ่มเลือดอันหนึ่ง แล้วก็ใช้เลย ใช้ แล้วก็ ซื้อ อยากจะ ใช้ ซื้อ แล้วก็หาทางไปห้องน้ำชั้นอื่นๆ อาจารย์แกคงไม่มาในนี้หรอกมั้ง ไม่ใช่เปิดไปแล้วจะเอ๋ ฮัลโหล ไปไม่ได้ห้องน้ำ อ๋อใช่คอมที่เขาบอกว่าสเปคแรงไหม ชั้นสองเราไปไม่ได้นะนี่ Stamina หมดแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเงินหมดเลยเหรอ เพิ่งสังเกตนะครับเนี่ย เอาละเราหลังชนฝาละ ห้องที่เรามาตอนแรก มันก็ไม่มีอะไรที่มันแบบว่า สะดุ้งเลยจาน อาจารย์จะเข้ามาครับเปล่าเข้ามาครับ ทางไปก็มีทางเดียวคือมาทางนี้ โอ้เฉียด ชุบหลบได้ ชิบหายแล้ววิ่งมาโผล่ไหนวะเนี่ย ห้องดนตรีห้องศิลปะ เอาหวด หัว อ๋อเรากิ้งหลบอาจารย์ได้นี่หว่า เธอห้องดนตรีห้องศิลปะมาทางนี้ เฮ้ยเรากลับมาที่เดิมแล้วนี่ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องประชุมเหรอ เนี่ยใช้ไม่ได้เหรอ ทำไมมันเล่นเครื่องนี้ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นชั้นดาดฟ้า ห้องสมุดชั้น4เหรอ เราไปหรือยังนะ อ๋อ เหมือนที่นี่เราจะไม่เคยมา รูปของเด็กม.4 ภาพที่เซโฮวาด ตายสิฉันลืมไปแล้วฉันไม่ได้ส่งงานนี้นะ ห้องเรียนกลับไปอีกแล้วเหรอ จนกว่าจะเจอของฉัน ห้องดนตรี เปียโนที่เต็มไปด้วยเลือด ถ้าทางจะต้องมานั่งอ่านบันทึกแล้วก็หานะ นี่ห้องกล้อง ห้องนี้เหรอ งงแล้วครับ อยู่ห้องดนตรีมาห้องน้ำเข้าห้องน้ำ เฮ้ยเราจะไปหาเครื่องเล่นจากไหน เฮ้ยเดี๋ยวดิ อ๋อ 1 2เราต้องกลับตึกเดิมเหรอ เอาลงมา เอื้อ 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 โอเคเรากลับตึกเดิมก่อนแล้วกันนะ เราต้องลงไปชั้นล่าง อุ๊ย จานชุบ อาจารย์ผมเริ่มเสียแล้วเนี่ย หลบได้ทีเดียวร้องเสียน รีสตามิน่าแป๊บ ว่าแล้วอย่างนี้มันสามารถหลบอาจารย์ได้ด้วยแหละ แล้วที่เราก็ต้องขึ้นไปหนึ่งชั้น มาห้องนี้ ก็หาตั้งนาน นั่นมันห้องสมุดทางตึกเหนือนี่นา พระเจ้าช่วยเดอะเชดที่เอาตัวเซโฮไปเขาใส่ชุดนักเรียนเหรอ What เธอทำอะไรอยู่นี่ เดี๋ยว ห้องสมุดเอาอะไรไปแอบที่ห้องสมุด อ๋อ มีห้องลับเหรอ แท้คุณต้องรู้เรื่องนี้แน่ๆเราไปสืบค้นด้วยตัวเองเขาบอกว่าแอบเข้าไปตึกเหนือ ทุกอย่างเริ่มปฏิปต่อกันแล้วต้องเป็นตอนที่ผี ของมยองกิวเอาตัวเข้าไปแน่ๆ อาจารย์ทรง ฉันต้องจัดการสิ่งที่แทฮุนเริ่มต้นให้สำเร็จ ฉันต้องเพ่งดูดีๆ ก็มันมีอยู่สองห้องกันแล้ว ได้เวลาต้องไปกันแล้ว ออกไปเจอจานแน่เลย เดี๋ยวเราจะไปที่ ตึกนี้ก่อนแล้วกันกลับไปเอา2ห้อง ขึ้นไปชั้นบนสุดห้องนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องคอม แล้วเดินลงมา รู้สึกว่าจะลงไม่ได้ใช่ปะ ถ้ากลับมาห้องนี้วิ่งตรงขึ้นบนได้เลยนี่หว่า จะเข้ามาทำไมทางนั้น ออกไปเจอแน่เลย จานแกคงไม่ได้จะปล่อยให้เราไปง่ายหรอกนะ ต่อแตะต่อแตะ เดินชิวจัดเลย ชิวจริง <laughs> โอเค แล้วก็ขึ้นไปชั้นบน ห้องนี้ กุญแจห้องของเขา อ๋อ เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ลงไป2ชั้น ไปที่ห้องเพื่อไปเอารูปภาพ อ้าว โอเค เสร็จแล้วก็ ห้องสมุดนี้น่าจะเป็น อันนี้เขาบอกว่าเขาจะไปเอากุญแจไปห้องนี้ปะ เดี๋ยวแวะตึกนี้ก่อนแล้วกัน เกือบผิด ตอนนี้ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง เพิ่มเลือด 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 เพิ่มเลือดปานกลาง ไอ้ปรับสมดุลนี่น่าจะเป็นไอ้ ถอนพิษปะ นายเราได้กุญแจมาแล้วอ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิก็ไม่ได้ยากอะไรทำได้กันหมดเลยนี่เนี่ย ขอบคุณครับ จบแล้วใช่ไหมของเจ้า แล้วก็ ต้องไปห้องเรียนสูง อุ้ยจาน ชิบหายแล้วทำไมไม่วิ่งวะ ได้ใช้แล้วเนี่ย ใช้อ๋อ โอเคเคลียร์กระเป๋าด้วย ไม่หรอกจริงๆตั้งใจจะเคลียร์กระเป๋า โอ้ย 1,500 เลยเหรอเก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะต้องไปห้องเรียนเสริม ห้องเรียนเสริมก่อน โอเค ไปห้องเรียนเสริมก่อนให้มันจบทีละอัน นี่ใช่ไหมห้องเรียนเสริม เอาละ เฮ้ย หมดตรงนี้แล้วก็กลับไปที่ตึกนู้น ปัญหาคือเราจะกลับยังไง ก็มีทางเดียวก็คือต้องลงนี้ โอเค ลงไป2ชั้น นี่แหละจานเสียนมาล่ะ ไอ้ชุบเฮ้ยหลบไม่พ้นว่ะ เลือดไป เงินก็จะหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่อันนี้ โอเค แล้วก็ออกไปแล้วก็ยาวเลย โอเค จะเจอจานดักหรือเปล่าเนาะ อาจารย์อย่าดักผมนะครับ ตังค์จะหมดแล้วอ่ะ ชิวจ้า เดินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆ เจอผีก็แค่ลกนิดหน่อย โอเคกลับมาตึกเหนือแล้วก็ หาทางขึ้นไปข้างบน อ๋อไม่ใช่ ชุบโอเคแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ